PX-8 คือหูฟังไร้สายรุ่นเรือธงของ bowersandwilkins เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างคุณภาพที่โดดเด่น วัสดุระดับพรีเมียม เทคโนโลยีอันทันสมัย และฟังก์ชันที่เพียบพร้อม PX-8 คือหูฟังที่ดีที่สุดเท่าที่ B&W เคยผลิตมา ใช้เทคโนโลยี DSP 24 บิต ความละเอียดสูง ผสานกับไดรเวอร์ที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด มีเสียงที่ไพเราะโดดเด่น มีความสมจริง ถ่ายทอดรายละเอียดเสียงต่างๆได้อย่างเกลี้ยงเกลา แจกแจงเสียงบางอย่างที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อนในเพลงที่คุณฟังอยู่ทุกวัน ไดรเวอร์ซึ่งทำจากวัสดุคาร์บอนโคน ถูกออกแบบรูปทรงอย่างแม่นยำ เมื่อใช้ร่วมกับระบบแม่เหล็กขับเคลื่อน Voice Coil และระบบ Surround ที่ปรับปรุงใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้คือความแม่นยำและความสมจริงที่ไม่มีใครเทียบได้ มีความคมชัดที่ดีขึ้นอย่างมาก PX-8 ใช้เทคโนโลยีบลูทูธมาตรฐาน aptX และการประมวลผลสัญญาณดิจิตอลอันทรงพลัง เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพเสียงความละเอียดสูง 24 บิต จากผู้ให้บริการสตรีมมิ่งบางราย หรือมากไปกว่านั้น คุณยังสามารถเชื่อมต่อหูฟังกับแล็ปท็อปของคุณผ่านสาย USB เพื่อเพลิดเพลินกับเสียงเพลงที่บันทึกมาด้วยความละเอียดสูง เทคโนโลยีตัดเสียงรบกวนของ PX-8 ช่วยให้มั่นใจถึงประสิทธิภาพที่โดดเด่นโดยไม่มีผลกระทบต่อน้ำเสียงโดยรวมของเพลงที่ฟัง ไมโครโฟน 6 ตัวทำงานร่วมกันเพื่อมอบผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ทั้งสำหรับการตัดเสียงรบกวน และการโทรด้วยเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น แขนอลูมิเนียมหล่อและขอบหนังแนปป้าอย่างดี ทำให้คุณไม่ต้องสงสัยเลยว่า PX-8 เป็นหูฟังที่มีความพิเศษในด้านเสียง สวมใส่สบาย และด้วยการฟังนาน 30 ชั่วโมงจากการชาร์จเพียงครั้งเดียว คุณจึงสามารถเพลิดเพลินกับการฟังเพลงต่อเนื่องได้มากกว่า 1 วันในแต่ละครั้ง หูฟังรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ได้แก่ สีแทน สีดำ และสีรอยัลเบอร์กันดี คุณภาพระดับพรีเมียมในราคาเพียง 25,900 บาท ท่านใดสนใจหูฟัง PX-8 สามารถแวะมาชมสินค้าและทดลองเสียงกันที่ปิยณัฐสาขาใดก็ได้ที่ใกล้บ้านได้เลยครับ